ให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้กาเอาใจน้องมาให้ปีได้ก่อให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้กาเอาใจน้องมาให้ปีได้ก่อตะอีจะได้ก่ออยากจะขอน้อยเดียวฮักน้องคนเดียวขอตะอีนิดหน่อยตะอีจะได้ก่ออย่าให้ปีรอคอยบ่ใจจะใจน้อยและบ่ได้เอาแต่ใจให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้
เอาสาระมาฝากนะครับ ตอนนี้ทาง ปั๊มน้ำมันจะมีการปรับ ชื่อใหม่ ซึ่งดีเซลตัวนี้นะ จะเปลี่ยนเป็น B7 แล้ว B10 จะเปลี่ยนเป็นดีเซลธรรมดา ก่อนเติมดูให้ดีนะครับผมดีเซล B7 กับดีเซลธรรมดา นี่ วันที่ 1 ตุลานะครับ ดีเซลเปลี่ยนเป็นชื่อเป็น B7 ส่วน B10 เปลี่ยนเป็นดีเซลธรรมดานะครับผม จบการรายงาน
เพิ่งอัดเพลงใหม่เสร็จ ให้ฟัง คิดถึงเธอเธอจะรู้ไหมขาดเธอไปนั้นมันไม่ดีต่อใจ
เพราะประกาศเคอร์ฟิว4 ทุ่มยันตี 4
นอนไม่ได้ว่าขาดเธอแล้วทีนี้ คิดถึงเธอเธอจะรู้ไหมขาดเธอไปนั้นมันไม่ดีต่อใจ
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
เอาเบอร์มาฉันจะไปรับเฟซไลน์ไอจีนะไม่ต้องแท็กไม่ต้องทัก
ขับรถขึ้นทางด่วน
แป๊บเดียวก็ถึงที่พัก
ไม่ชอบนั่งรถนาน
แต่อย่าเพิ่งทำได้ยากมันต่อไปว่าเธออยู่กับกันที่รัก
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about
โอ้ฮะน่ะ ช่องอบาที่มากกว่ายิ้ม
You know I'm gonna get.
ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ ก็ไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดี ไปเลยเชิญผมไม่ได้หวังคุณไว้ตรงนี้ นี่ไปเลยเพราะเขาทำให้คุณ happy ผมยินดี
Gotta take the time to cut 'em.
สนนะครับ
I know how to make the girl go crazy. Treat her like you're number one.